สวัสดีครับพบกับเอ Manitcentermax ครับ วันนี้จะพามาชมรถ Isuzu X Series นะครับ เป็นตัวสูงปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้เป็นสีขาวมุกนะฮะ ตัว X Series เนี่ยก็จะมีความพิเศษโลโก้ตัว X สีแดงเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมว่า X Series เป็นยังไงบ้าง คันนี้เป็นตัวสูงก็จะมีบันได มีชุดแต่งตัวสเกิร์ตข้างนะครับ ทางด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ Isuzu สีแดงและตัว X Series นะครับ เป็นรุ่นพิเศษลูกค้าได้มาให้ทางเราเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ ทาง Manitcentermax ก็เลยแนะนำเป็นล้อตัวของ Torque ตัวนี้ให้นะครับ ซึ่งผมว่ามันดูเรียบ หรูดี เหมาะสำหรับรถ X Series ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษครับ ก็เป็นสีดำเงา mirror ข้างก้านนะฮะ แล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยตัวเลเซอร์ลงไปนะครับ ซึ่งทำให้ล้อดูโดดเด่นมีความเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ลักษณะก้านเนี่ยเป็นก้านลักษณะของ concave ก็คือก้านลาดเอียงตั้งแต่ดุมลาดเอียงมาถึงขอบล้อนะฮะล้อเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ กว้าง เก้า นิ้วทั้ง สี่ วง ล้อตัวนี้มีการรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ ใส่คู่กับยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เป็นยางของ KINTO นะฮะ ซึ่งยาง KINTO ก็เป็นลายซิ่งนะครับ ลายนี้เป็นลายยอดนิยมนะฮะของของ KINTO เขานะครับ ยางก็เป็นยางไซส์เดียวกันหน้าหลังทั้งสี่เส้นนะครับ ออฟเซ็ตก็จะพอดีกับซุ้มล้อนะครับ ไม่ยื่นออกมาเวลาวิ่งช่วงหน้าฝนก็รถจะไม่ค่อยเลอะนะครับ ส่วนการจัดทรงเนี่ยคันนี้ไม่ได้โหลดเพิ่มนะฮะ ใส่กับความสูง standard ของรถได้ออกมาเป็น ทรงแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมีการตั้งศูนย์ล้อทุกครั้งนะฮะ ตั้งศูนย์ปรับมุมล้อให้เรียบร้อยนะครับ ถ่วงล้อด้วยนะครับ เพราะรถทุกคันที่เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเนี่ย มุมล้อเนี่ยมันจะต่างกับล้อเดิม เพราะล้อเดิมหน้ามันจะเล็กฮะ แล้วก็วงล้อมันจะเล็กกว่า พอเราเปลี่ยนเป็นล้อรัศมีล้อกว้างขึ้น หน้ากว้างขึ้นเนี่ย มุมล้อต้องมีการปรับใหม่ทุกครั้งนะครับ เพื่อเพื่อในการที่ขับขี่แล้ว พวงมาลัยตรงและศูนย์ล้อได้ตรงทุกครั้งนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดออกรถ Isuzu ก็มาปรึกษาที่ Manitcentermax ได้นะครับผม ขอบคุณครับ